จน พอดีแม่มีอยู่สองตัว
นี่ครับมาดูกบครับ
ยันเดี๋ยวจับก่อนเดี๋ยวมันหนี
เหยียบให้มันนี่
หลังจากที่หวานไปประมาณ2 ชั่วโมง
หมด
ได้กบหนึ่งตัว
หมดแหไปสองตัวสองแหแล้ว
หาถุงใส่กบ
ไม่แต่ไม่มันเป็นหลังอย่างนี้นี่
มันแก่
คางคกหรือเปล่า
เขา
คางคกกลายพันธุ์หรือเปล่า
คางคกมันไม่ลงน้ำไม่ใช่บอก
ตาบอดหรือเปล่า
ลงเตอคางคกมันครึ่งบกครึ่งน้
เห็นมันที่คางคกลอยเต็ม
ตาบอดหรือเปล่า
ำเดี๋ยวเอาดูมือ
มันจะเอามาให้เปล่า
นี่พูดถึงแต่เรื่องการพนันเลย
ปลาตัวเล็กไปปล่อยมันจะตายหมดแล้วนะ
เ
เมา
พอละมั้งโอ้คอยดูกี่อีกแหหนึ่งมันเต็มกัน
น้องครัวกบ
ไปแล้วมันกลายร่างเป็นคนขึ้นมาทำไง
ลูกตุ่มทอง
บ้านเนาะดาวกิโลนะยาเนาะ
จะดาวเลย
ดอลลาร์แล้วของผม
แค่ตู้จะดาวเลย
ของผมมานี่ของสายันลายที่สายันหวานได้
อันนี้มันไม่ใช่คุณทวดนะ
เอาโชว์ยันนายโชว์เลยดิ
เหมือนตัวนี้
นี่นี่นี่
อันนี้อาจจะเป็นตัวเมีย
นู่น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 
เป็นไปได้
กล้องมันไม่ซูมหรือเปล่า มันก็เลยดูตัวเล็ก
กล้องไม่โฟกัส
อันนี้เป็นคุณทวดนี่เป็นคุณยาย
ตัวใหญ่มากสองตัวนี้แหละจ้อง
ผมหวานได้ทั้งหมดเลยนะ
ไอตัวใหญ่เนี่ยคนอื่นนะหวานได้นะไม่ใช่สายัน
เอ๊ะให้มันมีความดีความชอบบ้าง
อ้วตัวใหญ่
ก็สายันหวานไล่ไง แล้วมันก็ปลาตัวใหญ่ก็ไปฝั่งนู้นไง
พูดเลยสคบต้องเข้า
มีความดีความชอบบ้าง
ไม่เหนียวเท่าไหร่
เดี๋ยว FC เขาว่า
ที่บ้านมีหลายตัว
มีสองตัวเอง
เอาไปไหนหมด